เขาแฟงบ้านโน้นครับ ผู้สิได้เงินห้าสิบบาทบ่ครับมือเนี่ย เอากองเชียร์เชียร์นะครับ เอ้ย เอ้ย กล้าบ้านนะแลบแลบแลบปานนั่น นั่นแหละครับ แลบแลบเจ้ากระวองครับ เอาละครับ ไปไปบ้านสุก
อีกแล
ไปบ้าน้สุกไปบ้านสุกตกแล้วครับ
ว
แองบ้านโน้ตกโอกาบ้านนะ
สวัสดีครับมาบอกกันกับกับบานาอีกแล้วครับวันนี้จะว่าไม่กินขนมคุกกี้แบบว่าใส่มือจับครับ คลิปสิเป็นเป็นเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับผมพยาบาลสูครับ ครับผมสั่งบ้านนู้นครับ
มึงว่าจะบอกกติกาให้ฟังบัดเนี่ย แจกขนมพุละหาก้อนเนี่ย เนี่ยขนมพุละหาก้อนนะ ให้ไปวางทั้งหน้าผาก ให้เฮ็ดจังไดก็ได้ค้างไว้ทั้งหน้าผากไว้ให้ใส่มือ เฮ็ดจังไดก็ได้ให้มันเข้าปาก อืมเอาสาธิตเบิ่งกันเด้อน้องกะเฮ็ดจังไดสาธิตครับเบิ่งเนี่ย เนี่ยเฮ็ดจังซั่นล่ะเฮ็ดจังไดได้ให้มันเข้าปาก เนี่ยถ้าผู้ใดว่าเข้าปาก ผู้ใดตกก่อน
ถ้าผู้ใด
มีบททำโทษ นี่ครับ <laughs> ผู้ใด หากภายในหาก่อนเนี่ยผู้ใดเข้าปากหลายก็มู่ได้รางวัลตามนี้เลยครับ ผู้เขาหลายได้หาสิบครับ ผู้เขา รองลงมาได้ยี่สิบครับ ผู้บ่เขานี่ผู้เขาหน่อยก็มู่ได้สิบบาทครับ บัดนี้เริ่มเด้อบัดเนี่ยเอาผู้ละก้อน หางไง หางไว้เดี๋ยวพ่อบอก
เริ่ม
อ้าวหนึ่งสองเริ่ม
ตกแล้ว
ตกระวังกันไปรอเขาไม่ได้ตกก้อนถึงน้ำโดดด้วยครับ ลูกค้าลูกค้าก็เห็นเป็นเล็กว่า
ฮ่า
เออตกเออเหลือแต่แฟงเหลือแฟงบ้านโน้นผู้เดียวครับเออ เหลือแฟงบ้านโน้น เออเหลือแต่แฟงบ้านโน้นผู้เดียวครับเออ เออจะแฟงกัน เออจะแฟงซ้ายใต้หัวเลยเออไกลแล้วเอ้ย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 
เอ้ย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 แก้วแก้ว
เร็วเออ เออ เออคอยลงมาละเออแนวลิ้นพ่อมันยังอยู่มาตกเออ แนวลิ้นรัดไปเดี๋ยวแฟง เดี๋ยวแฟงบ้านโน้นเอาเทียได้ป่ะเนี่ยเอา เออเออ เออเออไกลแล้วไกลแล้ว
ไปละ
เงยน่ะเอางาพามาหน่อยเอาหน้าผาทั้งหนักหน่อยเออเอาเออไกลแล้วไกลแล้ว เอาเร็วเร็วไกลแล้วเออจะแฟง เออไกลแล้วเร็วเร็ว เงยหน้าถึงหน่อยเงยหน้าถึงหน่อย ก้มลงอย่างน้อยก้มลงอย่างน้อยมาได้ก้มลงก้มลงอีกก้มลงแลบลิ้นมาแลบลิ้นมาแลบลิ้น
ก็ลุย เร็วเร็วเร็ว
ก้มลงอีก
เออเออเออลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ก้มลงอีกแลบลิ้น ก็เลย แลบลิ้น อ้าว ผู้ใดตกก้อนกันนะ อ้าวครับรอบแรกเสียไพ่ตกก้อนหมูครับเสียไพ่ถือทำโทษครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวรูปยังเสียไพ่บอก รูปยัง
รูปมันมีแว่นตา
ไอ้เอาจัดจัดมีพันดาจัดมีพันดา จัดมีพันดา อ้าว จัดมีพันดาเลยเอามา อ้าวพอพอพอเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหลังสิว่าได้เออ อ้าวพอ อ้าวรอบ รอบที่สองหยิบเอาพุละก้อน
ยัก
พุละก้อนพุละก้อน เอาวางวางหน้าผากคือเอา
เอาไป
วางหน้าผากคือเอาเดี๋ยวสิบอกเริ่มนะวางไว้อ้าวหนึ่งสองสามเริ่ม เอาละครับ อ้าวจะไปยาวเปรียบเขาเลยถึงน้ำโทษอีก อ้าวแล้วเอ้ยจะไปจะแบ่งบ้านโน้นตกเลยครับ เดี๋ยวกล้าบ้านน้าครับอ้าวไพ่บ้านโศกผิดกติกาเด้ ไพ่บ้านโสนมาเห็ดเนาะ เอาละครับ เอาละครับ ไพ่บ้านโศก ไพ่
อืม
อ้าว ไม่ได้ตกก้อนหมูหันนะ
แป้ง
เฮ้ยแป้ง
เอาลูก
เมื่อหัน
เอาลูกอี
เลยเหยียบปูครับ แป้งบ้านโน้นถือคำโทษครับอ้าว เอามีแพนด้าไพ่ไพ่มีแพนด้าเนี่ย เออ
นวดนวดนวด
เออ
จ้า
เออ
นี่น่าต้องตามดำดิ ตาตุบๆนี่ต้องเอาดำดำ แก้มจักหน่อยหนึ่ง ปากพร้อม
พอพอพอเกินพอแล้ว
ปากพร้อม
พอแล้วรอบหลัง
ตีตี เดี๋ยวพ่อเดี๋ยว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 
เอา เอามา เดี๋ยว นั่งลงนั่งลง อ่าครับรอบที่สามครับรอบเบื้องหัน รอบเบื้องหัน แป้งบ้านโน้นเจอครับตกก้อนหมูครับ อ่าเอาหยิบปุละก้อนรอบที่สาม ข้างไปหน้าผากคือเอา บอกเริ่มยังเริ่มเนอะ น้องกาเห็ดขึ้นมูแมวมาไว้เลาะมุมผิวนะตำตรงมาอีก นี่น่าขึ้นอีก อ้าวนับหนึ่งสามนะหนึ่งสองสามเริ่ม เอาละครับ กาบานนะแลบแลบแลบปานนั่น แลบแลบเจ้ากระวองครับ เอาละครับ ไฟไฟบ้านสุก
โอ้ก้อนมูอีกแล
ไฟบ้าน้สุกไฟบ้านสุกตกแล้วครับ
ว
แองบ้านโน้ตกโอกาบ้านนาตกแล้วครับโอ
อีก้
รอบนี้ไหมครับ
เมื่อ งานจะมาโกง
เอาละครับ <laughs>
โกง
ไพ่บ้านโศกครับตกก้อนหมูอีกแล้ว อ้าววางขนมไปแบบเนี้ยไพ่บ้านโศก
แก้วครับแก้วเลยมันใส่เลย
เป็นไหนเป็นไหนไพ่บ้านโศกอะ
กวนคนดีดีครับ
เป็นไหน เป็นไหน อ้าว เริ่ม เบาๆเบาๆเดี๋ยวอีกสองรอบมัน
ตึบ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 
อ่า เอายิ้มแน่ไพ่บ้านโศกยิ้มแน่
เอ อ แป้งเจอไปครับ
พอพอพอ เหลือสองรอบครับ บุษีมันจะมีผู้ใดรางวัลบ่เนี่ยพูดน่ะ
ไม่รู้ครับ
อืมเอาหยิบผู้ละก้อนอีก ค้างไปค้างไป
ก่อนที่ผมจะตกเลย
กล้าบ้านนะให้โดนน้ำมูครับ กล้าบ้านนะ น้ำหนึ่งว่าสามยังเริ่มนะ อ้าวหนึ่ง
ลงไป
สองสาม เอาละครับ
ตกแล้วครับ
เอาละครับ กล้าบ้านนะตัวไปแล้วครับ เอาละครับ เอาไพ่บ้านโศกตกไปแล้วครับมาล้อรุ่นครับผู้ใดได้รางวัลครับ
เฮ้ยเอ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 าเลยเอาเลยตกเลยตกเลย
เอาละครับ แป้งบ้านโน้นครับเอาแลบลิ้นอ้าปากมากว้างแล้วครับ
ตกเลยตกเลย ก้มก้มหนาลงนิดนึงก้มหนา
แลบ แลบ แลบเอาตกแล้วครับไม่ได้รางวัลครับ
เฮ้ ย
ไปตกก้อนมัน กาบ้านนาติ
ผมครับ
โอกาบ้านนาตกครับ เอาครับเอามาเอามาแผ่นดีเลยครับ
<laughs>
เอามา
มีไหมนะ
มาแผ่นดี วาดมาแผ่นดีนะไพ่ เออ
ตาดำดำ ดำดำ ดำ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  เดี๋ยว กินปังขนาดนี้
กากระดำดำ
อ้าวพอแล้วครับพอแล้วครับ รอบตัดสินเนี่ยป่ะเนี่ยเนี่ยพุทธกรเนี่ย
เฮ้ยทายดู
เอาละครับ รอบสุดท้ายครับเงินรางวัลยังเหลือครับบอท่านนี้ผู้เข่าปากจ้าคนเลยครับ เฮ็ดจังไดล่ะเบิ่นจังสิได้รางวัลเนี่ย เนี่ยสามก้อนสุดท้ายพุทธกรเฮ็ดจังได เฮ็ดเฮ็ดจังไดแฟงบ้านโน้น เฮ็ดจังไดได้รางวัลคิดว่า คิดว่าสิได้บ่
แค่แค่แค่
เออคิดว่าได้บ่รอบนี้คิดว่าสิได้บ่
คิดว่าได้ครับ
มันใจจักเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ยไพ่บ้านโศกนะครับมันใจจักเปอร์เซ็นต์ครับคิดว่าสิเข้าปากอ่ะคิดว่าได้
ลอยกัน
อ้าวคิดว่าได้รางวัล กล้าบ้านนาได้ครับ
คิดว่าได้พันเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อรางวัลยังเหลือครับนี่ครับ ผู้ได้เขา ได้เลยครับ ห้าสิบ ไพ่เขาก้อนในห้าสิบเขาที่สองในยี่สิบ เขาที่สามในสิบบาทที่ครับ ถ้าบ่เขานี่ครับเก็บคืนรางวัล <laughs> หาครับเริ่มจับ เอาดีๆแล้วรอมเนี่ย งั้นได้รางวัลนะ นับหนึ่งสองสามงั้นเริ่ม วางมือแฟง หนึ่ง สอง เริ่ม อ่าครับ แฟงบ้านแฟงบ้านโน้น เอ้า ไปบ้านโศกไปก่อน
เขียน
ไปบ้านโศกไปก่อนกาบ้านน้าไงนาขึ้นเอ้ยกาบ้านน้าตรงแล้วครับอ่ามาลุ้นกันอีกแล้วครับ เอาแฟงบ้านโน้นครับ สู้สิได้เงินหาสิบบาทป่ะครับมือเนี่ย เอาความเคลียร์เคลียร์นะครับ เอ้ย เออเอ้ย ตกแล้วครับ เงินรางวัลนี่
หายเบิด
เก็บเรียบเด้ <laughs> ได้เพื่อละสิบบาทครับบัดนี้เมื่อเขาจ้าคนมาได้กินห่อขนม มวนบ่ครับคลิปเนี่ย
มันครับครับ
ม่วนครับ
คลิปต่อไปสิเฮ็ดหยังบอก
ตีมวยตัว
หื
ครับ
ตีมวยครับ
ตีมวย
ที่สิเล่นหยังเฮาคลิปต่อไป
ตีมวย
ตีมวยครับเอ๊ะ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 ตุ้มรับตาตีครับ
ทีมวย นวมบ่มีเด้บัดนี้ เฮ็ดจัง
ถุงมือ
พัน
ไดล่ะเฮา
ครับ
ผาพันผา
พันผ้า
พันผ่าเต็บครับ
อ่าครับ รอบสุดท้ายครับจัดไปครับไพ่บ้านไพ่บ้านโชครับเต็มเต็มเลยครับบัดนี้ครับ
มันใส่มาโดนแล้ว
เอาเลยครับรอบได้ครับ พอแล้วครับ <laughs> พอแล้วครับ พอแล้วครับ
นี่ นี่ผมเอเดน
พอแล้วครับอ่าปิดคลิปปีพอแล้วครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะครับ
อ่า
ก่อนที่ไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดดิ่งให้ผมเลยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายแม่
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย